ฉันไปนั่งกินตากแดดนะ
สวัสดีครับมาคลิปนี้กินข้าวก่อนที่จะไปนะเริ่มงานนะฮะตอนเก้าโมงนะเอฟ
มาเด้อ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 
ซี ดาดากับข้าวอะไรจ๊ะ
น้ำพริกปลาทูหนึ่งตัว
น้ำพริกปลาทูหนึ่งตัว
กินได้ทั้งครอบครัว
ก็กินได้ทั้งนา
ไปไปดูค่ะ เสือเสือเห็นแล้วเสือจะหัวเราะ
อ้าวยกให้ถ่ายเนี่ย
เออ อันนี้มาม่า
บะหมี่บะหมี่บะหมี่เหลือง
บะหมี่มาม่าหมูสับ
นี่อันนี้อันนี้บะหมี่นะ
ไม่อ่ะเส้นบะหมี่เหลืองไม่ใช่เส้นมาม่า
บะหมี่เหลืองนะคะ
มันเหมือนเส้นมาม่าแต่ไม่ใช่บะหมี่เหลือง
อ๋อ
ขอบคุณดาด้านะสำหรับแก๊สถ้วยหนึ่ง
ดู อื
นี่ค่ะวันนี้แก๊สหมด
ม ต้องขอบคุณคุณยูโรที่ซื้อเตาแก๊สให้
อันนี้ก็นี่นะฮะ ปลาทูหนึ่งตัว
ปลาทูหนึ่งตัวเหลือกินเมื่อคืนนี้
อ๋อ
ที่ที่ปิ้งนะ
อ่า
แล้วก็เอามารีไซเคิลใหม่ก็คือเอาไปต้มแล้วก็เอามาทำเป็นน้ำพริก
อ่า
ในบ้าน
อ่า
โอ
ไป้เอาพริกให้ค่อยแหน่ค่อย
แล้วก็ผักสด
ผัก
จะตำแจ่วให้ป้า
เก็บจากหลังบ้านนี่เลย
จากข้างครัวเราเอง
ข้างครัวนะคะอุ้ยเห็นกะเพราแล้วอยากผัดกะเพรานะ
มามากินข้าวมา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 
อ่ะ
อ่าพงสุดาทำแกงอะไรไม่รู้นะฮะแล้วที่ที่สำคัญนะฮะนี่น้ำยาขนมจีน กินสามวันแล้วนะอันนี้ก็อุ่นสดๆร้อนๆเลยนี่นะฮะ
กินสามวันแล้วยังร้อนร้อนอยู่เลย
ยิ่งอุ่นยิ่งนัวยิ่งแซ่บยิ่งอร่อยนะฮะ
ย่าชีทำอะไรคะ
โอ้ยดู
โอ้โห
ความเข้มข้น
เขาเรียกว่าอ่อมนะคะ เอฟ ซี อ่อมตุ่นเอฟซี
อร่อยมากกินกับข้าวนะนะครับ
เคยกินไหมอ่อมตุ่น มันก็เหมือนหมูนี่แหละ หมูน้อย
เหรอ
อืม
ตัวตุ่นนี่เหรอ
มันเหมือนหมูน้อย
ใส่ชูรสขาดไม่ได้เลยเนาะ
จ้า
เจ้าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เอ้า อันนี้
ถ้าขาดผงนัวนี่คือ
จับรางวัลได้เหรอคะ
ไม่ได้
ฮะ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเรายังไม่มีลุงป้าปลารานัวเราจะใส่ผงนัวเยอะแต่ตอนนี้เรามีแล้ว
ถ้าถ้า ถ้าใช่ ใส่น้อย
เออเราก็ลดการบริโภค ผงนัวอ่า
คือว่าถ้าไม่มีพ่อพ่อใหญ่ซูนี่คือไม่อร่อยเลยกับ
อืม
กับถ้าไม่มีพ่อใหญ่พลกับพ่อใหญ่ ถ้าไม่มีพ่อใหญ่พล
อืม
ถ้าไม่มีพ่อใหญ่ซูกับบอแซบ
อืม
แต่ว่าลดพ่อใหญ่ซูลงถ้ามีพ่อใหญ่พล
อืม อ่า
โอเค
มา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 
ให้ฮองเฮาเหรอคะ ไปไป โอ้ เออ
อันนี้คือจะเตรียมแปลงโฉม
แปลงโฉมนะคะ
เป็นเจ้าหญิงหรือเปล่า
ไปน้องเฮาไปน้อง
เราก็ ไปกินข้าวกันก่อนไพลิน
เราจะม้วนอะ
หรือว่าจะไปกินน้ำแข็งใส
ม้วน
หรือว่าจะไปกินอะไรนะ
ม้วนสองเปียคู่กันอะ
ที่มาแล้วน่ะ โตเกียว
เอ็นก็ทำเป็นเนาะ
เราไปเข้าแถวก่อนหมู่เลยไหม
เดี๋ยวค่อยไปกับแม่ดานเนาะ
เฮ้ยแต่งให้เจ้าสาวให้สวยนะถ้าเสือจะนั่งตรงไหน
ตรงนู้น
ไป
แต่งหนังแค่นั้นก็รองพื้นมาเต็มแล้วจะแต่งอีกเหรอ
ไม่เติมให้มันมีสีสันหน่อย
ไม่มันยังไม่สวย
มันยังไม่สวยเพราะเราแต่งไม่เต็ม
มันยังไม่ มันยังไม่ไม่เต็มไง
เนอร์
อืม
ดีที่ไม่แต่งอิน
เออมีเท่านี้แหละ
ไอศครีมมาแล้วไอศครีมไปเลย
เฮ้ยอาจจะครีมมาแล้วบ่
มาผิดด้านแล้ว
โอ้
ไปทางโน้น
ย ไอศครีมมาแล้วพี่น้อง
นี่อยู่ข้างๆเลย ตั้งข้างๆแบบเนี้ย
ข้างน้ำแข็งใสเลย
ไม่ข้างนู้นไง ล็อกไปแล้วสามคันไง
ถ้าน้ำแข็งใสมันจะได้เย็น
ที่ข้างศาลาศาลา
อ๋อข้างศาลา
เออ ไม่เรามีล็อกล็อกที่ไว้อยู่
กินแล้ว
พอพอดีเลย
ขออนุญาตไม่ถอดหมวกนะคะ
เออเพราะมันหนาว
หนาว
กินกับน้ำยา
ขออนุญาตไม่ถอดหมวก เอฟ ซี จะว่าไงว่า ข้าไม่ถอดหมวกเลยพวกนี้
เป็นอย่างลูกเอียงซ้ายเอียงขวาเลย
อืมผักเราก็อร่อย
หนูอยากได้กากเพชรเหมือนพี่มิวเหรอขอพี่มิวนะ
อืมลืมบอก
อืม
ย้ายคลองแล้ว เอฟ ซี เม้นมาทุกวัน ย้ายคลองย้ายคลองคลองมาบังหน้าศาลา
ย้ายอะไร อ๋อ
เมื่อวานตอนที่เขามาลงเต็นท์น่ะ
อืม
ตอนที่ชาวบ้านตอนที่ผู้ใหญ่ปามา
อืม
ก็เลยช่วยกันยกของเธอออกมาจากหน้าศาลาแล้ว
อืม
อืม
เอฟ ซี เม้นมาหาค่อยทุกวัน
อืม
ย้ายของมันบังศาลา
อืม
วันนี้ค่อยจะทำผมเป็นเซเลอร์มูน
เออ
มัดตรงนี้
ตอนเช้าพจมาน ตอนสายเลยเซรามูน
เออแอนแบ่งไว้
ไม่หนูแบ่งเอง
เหรอ พี่หิวข้าว พี่หิวข้าว
อ่ะกินข้าวแล้วบอก
ยังเจ็บท้องนี่นะ
มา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 กินด้วยกัน
ไปกินส้มตำเมื่อคืน
เออใช่แล้วแหละ
เจ็บท้อง
เขาก็กินแต่กินคำเดียวกินให้อยากรู้รสชาติเขาเฉย
ไอรินมองอะไร
แล้วเหรอได้
บอกว่าทำไมพี่หมิวสวยจังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปติดกากเพชรให้เอาไหม
ของตูนแล้วเราได้มาเอาไหม
ตักมาเลย ตักมาเลยคือมัน ไม่ติดจริงๆหรอ มาติดเถอะหน้ามัน
คนต้องมีซดน้ำนะคะ เอฟ ซี
มีกากเพชรตานี่ไหมหมิว รูปอันนี้ไหมดาว อืม อะไรนะ
ไพลินกินข้าวอยู่ไหมลูก ไม่เอาป่ะ
ๆตื่นเต้น
เด็กมันเป็น
อืม
อืมตอนเป็นเด็กก็เหมือนกันเวลามีงานอะไรเขาไม่เคยกิน
เอามานั่งนี่มา
อันนี้กินตลอดทั้งมื้อเลยนะ
ข้าวเลย
กินชามนี้น่ะ
หนาว อะไร
อืม
คอยนะใครไม่มากินค่อยก็จะลอยมากินคนเดียว
อ๋อ มาเลยเธอ ไม่ต้องรอใคร
สงสัยกินอันนั้นแน่เลย ส้มตำเนาะ
อืม
อืม
นี่คอยจะบินโดม
ไปไหนลูก เข้ามาเร็วเข้ามา
แต่ไม่เคยกินอย่างเด็ก
กินข้าว อ่ะเปิดประตูให้ตาแตนหน่อยแล้ว เปิดประตูให้ตาแตนหน่อย
เปิดประตูให้ป้าหน่อยลูก
ไม่ใช่แล้วไม่เปิดแล้วเนี่ยฮะ โอ้ เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนได้นะป้อมจะใส่ได้เนี่ยมันจะใส่ได้นะป้อมใส่ได้หรือเปล่า
แล้วถ้าไม่นั้นก็ใส่ชุดไอ้หมิวก็ได้
เปลี่ยนกับหนูเปลี่ยนกับหนูแล้ว
เหรอป้าใส่มันตัวใหญ่ไง
เอาบ่ป้าลองไปใส่สีแดงดูก่อนทั้งนั้นน่ะ
ตอนนี้ต้องเสื้อนั้นบอก อ้วน แต่ป้ามีผ้าคามชุดผ้าคามอยู่
เออ
ไม่ต้องห่วงป้าไปถอนในหุ่นก็ได้ป้า
อืม
อันนี้มันตัวใหญ่มากเลย
มันตัวใหญ่มากเลยเหรอ
ป้าตัว ป้าคนตัวผอมไง
ไม่เอาฉันไม่ใส่แดงใส่สีแดง
แล้วไปใส่แล้วมันก็
หนูลองไปใส่ดู
มันก็
ชุดอะไรสีแดงน่ะเสือ
ยุกเลย
มันใหญ่
อ๋อ
ขอดูสีขาว
มากเลยเหรอ
เอางามาจุดหน่อย
หน่อย
มันมันใหญ่มันอ้วน
มันอ้วน
เออ มันอ้วน
นะ
ป้าใส่ชุดหมีก็ได้นะน่ารักดี
เออใส่สีใส่
นะ
ชุดหมีอ่ะ
ไหนดูนี่เรา
นี่ใคร
ของอาตู้ไง
ไหนเราเราลองดิ
อ๋อเหรอนะมาดูดิ
ไหนดูเราลองดิ
ใส่ ป้าใส่
ก็
มันเป็นกระโปรงป่ะ
ที่แรกไอ้นี่จะใส่ไง
โอ้มันเป็นกระโปรงไม่ได้แล้ว
ถ้าถ้าไอ้เนี่ยใส่จะป้าก็ใส่ชุดหมีก็ได้
เพราะเราต้องวิ่งดิ
เหรอมันมีถ้ามันมันมีผ้าคามอยู่
โอ้ยมันใหญ่จริง
อ๋อทางนั้นก็ป้อมใส่
เสือ
มันใหญ่จริง
ได้
ใหญ่มาก
ป้าใส่สตีฟหนูอ่ะ
วาย
ป้าใส่ดูแล้ว มันมันเหมือนใส่
ทางป้อมใส่ได้นะ
ป้าใส่สตีฟหนูเลย
ได้อีกคนนึงอ่ะ
เสื้อแขนยาว
ไม่เห็นเห็นในไลฟ์สดนึกว่าแต่ตัวเล็กๆมันน่ะ
ในป้อมต้องการเสื้อดู
ป้อมใส่เลย
เสื้อมันตัวใหญ่
เนาะ
เสื้อเหมือนผู้ชายเลยอ่ะ
เราจะม้วนได้ปะวะ
มันเป็นเสื้อพกมาแบบแต่ละรุ่นนะ
อืม
เออป้อมใส่สวยมาก
วินเป็นวินเมียวนะ เป็นเป็นเป็นวินเมียวอะนะ
ใส่ได้
อ่าให้ป้อมใส่คือนะใครบอกอ่ะ
อืม เออป้อมใส่สวยใส่สวย
เพราะว่าสูงใหญ่เนาะ
กินข้าวกินข้าว
อ่ะเอาไป
กินข้าวกินข้าว
ป้อม
อืม
กินข้าว
สูงใหญ่
เดี๋ยว
ใส่ถ้วยแล้วแก้
มันม้วนไม่ได้เนาะเพราะว่าผม
วันนี้
เดี๋ยว
หนูสั้น
ตัวใหญ่มาก
กดเนี้ยถ้วยต่อเอาถ้วยเล็กมาใส่ได้ไหม อ้อมยังบานี่
อืม
อะไรนะตุ่น
เอาอะไรเฮ้ยบุได้กินตุนเหลือไหนแล้ว
ซ้อนซ้อน
นานมากอ่ะ
อันเดปิ้งอันไหนปิ้งอะไรปิ้งปลานะ
ปิงป๋า
เอาเงินก็ได้
ก็มันงนเนาะ เสื้อน้ำปลาเอาเนาะ
ใส่อะไรก็ได้
เสื้อเสื้อปลาแดะได้เอาแก้วเขาโก้ไหม
เหมือนไปจะไปเขียวพ่อเดียว
เอาไหนก็ได้ป้าป้อมใส่
เสื้อจะเกินเสื้อแล้วเกินอ่ะ
แล้วก็ ยดเดี๋ยว
เสื้อแล้ว
เฮ้ยหาหรือพ่อแล้ว
อุ้ยตกใจ
เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เราจะได้ลองกินตุ่น
จะใส่สติกเกอร์ไหมเดี๋ยวจะไปเอาใส่ให้
เหรอ
แตะตรงแก้มเนี่ย
ตุนตุนบ่
ไม่เอาหรอทำไมล่ะ
ตุน ตุน
เอาละเว้ยเอาละเว้ย
เอาละเว้ยเอาละเว้ยตุ่นเว้ย ขึ้นฮอดลุงแล้วมันมัน
เออ
ฮะ
อืม
มาเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
เคยเคยกินอยู่
ไม่ได้มาขีดสดแหละ
ไปเบิกเลยพริกเนี่ย
ไปไหนลูก
ครั้งแรกในชีวิต
ตามอยู่ตามอยู่
เป็นไง
อืมมันมีกลิ่น
อย่าหายเด้อคน
ไม่มีมัน
กินออกมาทางนี้
หายนะ
แบบมันมัน
หน่อยนึง
แม่นบอก
แต่มันเนื้อมันอร่อย
อืม
อ๋อ
มันก็เหมือนหนูพุกอ่ะ
อืมอืม
โอ้ยแม่ เพชร เจ้ากินได้อยู่บ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยเด็กมัน
กินได้
เออ ปัญหาต่างหูมากินไม่ได้เพชรกินได้นั่นเลยเพชรค่ะ
อ้าวยังว่ามันละขึ้นว่ามันละมีเพชรไปแล้วผัดเพชรเดี๋ยวมา
อืม
ไป
อืม
เอา
นั่งไปนั่งในจะดูกล้องให้
เออ
กินตรงนี้ก็ได้
อ่ะ
อ้าวเดี๋ยวป้าด่า
คนปลาทูกับพี่เสือฮัลโหล
ยังไง อะไร
อันนี้ก็จักมา
เออหนูก็ไม่กินไง
มันกริ๊กมันกริ๊ก
ไปกินน้ำ
เออ
มัน <laughs> เสือ
โอ้ยวันนี้ขากล้องย่าที่เบาบ่องเลยพัดลมพัดมันไม่อยู่เลย
ไม่อยู่
อยู่
ไหนอะ
ไม่พัดร้อน
มันสามขาอยู่มันอยู่อยู่
แต่วันนี้ดูเหมือนไม่มีลมนะ
มันไม่มีลม
อ่าไม่เป็นไร ถ้าลมมาก็
พอป้ายมัน
ข้าวเฮาหนึ่งสองตีบได้
พอป้ายวันเด็กเราไม่ขยับเลยแปลว่าไม่มีลมมันเนี่ย
สองตีบนี่นี่
อืม
เออแล้วมันจะซิปตอนนี้นะ
เออสองตีบ โอ้ประดาว่าคือสุดอันนั้นสันนะ
เพื่อมันมากินข้าวอ่ะ
อืม เขายาว่ามันตีเดียวนะเขาก็เลย พวกมันกันด้วย
มันแต่งสุดแล้วหรอบอก
อืม
คืออียิปต์มัน
เอาไหนดีเจกินข้าวดีเจ
โอ้เจ็บท้อง
มันเปิดอันนั้น
กินครับอันนั้นส้มตำเมื่อคืน
มันมีหนูด้วยมีตุ่นด้วย
เสียงดังแค่ห้าก็ไม่ได้
อืม
อืม
มือได้เป็นหมื่นนะ
อ๋อยังมากินข้าว
เนื้อนี่เหรอ เนื้อนะป้าป้า
กินข้าว
เออ
อืม
จังตัวเหรอ
อะไร
อืม
เอารับมันเนี่ย
เจ้าชายอาหรับ
ค่อยกำลังแต่งตัวอารับนี่ล่ะ
อาบน้ำแล้วสระผมแล้ว
อ่ามาเบิ่งมึงดูอารับมาเมื่อป้าเบิ่งมึงดูอารับเจ้าน่ะ
ถ้าเขาจะไม่ใส่ชุดจากคนอ่ะ
เป็นคืออะไร
ปิ้งป่า
กินข้าวก่อนไง
กินข้าว
ป้าปิ้งป่าเฮ้อแล้วเอามากินข้าวเด้อ
กับข้าวอยู่
กินข้าวแล้วเราก็วิ่งไปเป็นขบวนแล้วก็ไปถ่ายหน้า
โอเคโอเค
ไปกินในออฟฟิศก็ได้เอาวันอ่ะ
เออกินข้าวเสร็จแล้วก็แต่งตัวแล้วก็ไปถ่ายภาพนั้น
ขึ้นปก
ขึ้นปก
แต่งตัวอารับนะมันบอก
อืม
แต่งยะเลยว่ามันยังบอก
ของ ของย่านี่ใช่ไหมนีโมไหม
เอาช้อนไหม
หรือปลา
อืม
แม่อะ
สโนไวท์
เอามาลูก
ยาชีสโนไวท์
แสดงว่าจะให้ใส่ชุดเดี๋ยวมาแม่คนละเป็นคู่อ่ะ
มาสอนเนี่ยมาถามมามามาเลย มาทางเสียถามมา ถามมาสิเฮา
ป้อมก็ไม่กินเนื้อเหมือนกันเหรอ อ๋อ
อ๋อไม่น่านั่งมองมอง
มองตากันกับพี่เสืออยู่
ปะเราก็กินน้ำพริกด้วยสองคนไปเอา
เขาจะนินทาน้ำมนต์ไม่ได้แล้วนะ
อืม
เมื่อคืนที่คุยกับลูกเป็นกิจลักษณะ
อ้าว อ่ะร้อนๆข้าวโพด
ลูกเขาบอกว่า ญาติญาติ พี่เขาน่ะ เขาบอกว่า พี่ป้านาอาเขาขอเขาขอช่องแม่หมดทุกอันเลย เขาขอช่องแม่หมดทุกอันเลย
มาไม่กินหรอ
พูดไปหลายครั้งแล้วนะเรื่องเกี่ยวกับ
กินแล้วนั่น
แฟนเขาเนี่ย
ไม่ใช่ยังไม่ได้กินแต่อันเนี้ย
เขาบอกว่า
เคยกินอยู่แต่สมัยเป็นเด็กแต่โตยังไม่เคย
อา อาหรือลุงทำรู้ดูแม่แล้วก็ ถามดีบอกชอบว่างั้น
แล้ว
แล้ว นินทาลูกไม่ได้แล้ว เมื่อคืนเพื่อนบอก เมื่อคืนหนูบอกพี่เขา ว่า เออหนูมีแฟนว่างั้นพี่เขาดีใจมากเลย แม่แค่รับรู้ลูก <laughs> แม่ยังไม่ได้รับ แค่รับรู้ว่าหนูอ่ะคบใครคุยใคร ก็นั่นแหละเพื่อนว่าโอ้ยฝากไปบอกกับป้าดีใจมาก ใครจะชีวิตคุณได้บ่า
แล้วลูกสะใภ้ล่ะ
ตอนเขาก็เป็นตอนเอ็นเล่นใหม่ๆหาแม่ไม่เอาแม่ไม่เอาแม่เขาเล่น
ไม่มันแค่อาจจะเป็นแค่คนคนคุย
เรียนใหม่ๆคืออะไร
อาจจะยังไม่ใช่เนื้อ
เขาก็เรียน
เรียนใหม่
คู่
จนจบ
เออ
เรียนใหม่ๆคือปีสาม
มสามมสาม
ใช่
อ๋อ
ตอนมสาม
มสาม
ปาดาก็มี
มสามกับคนเดิมนะ
เสือนี่ไม่ต้องพูดถึงหล่อมากเลยเสือ
แอนเลย
เสือนี่โคตรหล่อเลยอ่ะ
ลูกพี่ยัง มีผู้บ่าวเลยปีสามแล้วแต่ว่า
อืม
แต่มันก็เรียนจบให้อยู่
เขาบอกว่านั่นไง บอกแม่เขาน่ะ
หล่อไม่ธรรมดาแล้วพูดเพราะอีกนะคะ
แม่ของ เป็นเกาหลี
เออเสือเนี่ยพูดเพราะเสน่ห์
เที่ยวไปเที่ยวมาเอา อยู่กับพ่ออยู่กับลุง
ผู้สาวหลงเลยแหละ จริง
ๆกินละ
ตอนนี้ก็
แล้วก็เปิดร้านไอ้เนี่ย
ขอบคุณ อาหารมื้อ
ไป
แต่แม่เขาทำงานเกาหลีแล้วก็
ขอบคุณอาหารมื้อนี้
ที่ไปไปแบบไปแล้วมาบ้านแค่
โอ้โห เราเดินยาวเลยเสือเราเดินยาวเลย
สามสี่ห้าวันแล้วก็กลับไป
เราเดินยาวเลยเสือ
ก็แบบเกาหลี
เดินยาวเลยไป
โอ้กล้องกล้องกล้อง
โดนโดนกล้องยึดพื้นที่
แล้วก็อยู่เกาหลีเป็นหลัก
มามาไปห้องมันเนี่ย
เฮ้ย
อืม
กล้องกินเป็นไหม
เอาเลยละกิน กินปลาทูน่ะไข่ไม่ได้ต้ม
เพิ่งเห็นนะตอนหนูอะเพิ่งเห็นตอนตูน
ย่าก็ไม่ได้ต้มไข่
ฮะ
เฮ้ตอนตูนน่ะ
คอยจะไปเอาไปให้
โอ้
เอามาพักเอามาแม่
เด็กๆมาเป็นคันรถใหญ่เลยนั่นน่ะ อยู่บนตรงบ้านแม่อ้วนนู่น
เออตูนหนู
มา
นู่น
ไม่พักไม่ได้
เอาพักเลยสแมะ
อ้าวป้าเจละกินผัก
เออ นี่แมนจะปลาแล้วค่อยกัน
เสือเสือเสือซูมซูมไปรถกระบะ
หืมสู้ไม่ได้